บทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ภัยพิบัติแห่งโชคชะตา ลานบ้านบรรพบุรุษด้านบน ฟ้าร้องและฟ้าผ่าสีทองรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับงูที่มีเขี้ยวและกรงเล็บที่เดินผ่านเมฆมืด ม้วนแสงสีทองอันวิจิตรราวกับกำลังจะลงจอดในวินาทีถัดมา จิ้งจอกสวรรค์เราต้องหลีกเลี่ยงภัยพิบัติระดับนี้หรือไม่ จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่มองไปที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ด้วยความกลัวเล็กน้อย แต่เขากลืนคำพูดของเขาไปครึ่งทาง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการจะพูด แต่ในขณะนี้เขาไม่สามารถพูดอะไรได้ แม้ว่าเขาจะคาดหวังมานานแล้วว่าทักษะและการข้ามของปีศาจผู้ลึกลับของชูราจะน่ากลัวอย่างยิ่ง แต่เขาก็ยังตกใจเมื่อเห็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ด้วยตาของเขาเองและไม่สามารถพูดอะไรได้ นี่คือ ใบหน้าของจักรพรรดิอสูรอมตะกลายเป็นสีซีด และริมฝีปากของเขาสั่นเทาแทบไม่พูดสองคำ นี่คือหายนะแห่งชะตากรรมของจักรวาลซึ่งหมายความว่าเขาต้องการอยู่เหนือภัยพิบัติไม่เพียงแต่เครื่องบินเท่านั้นที่ไม่อนุญาตให้เขาอยู่เหนือภัยพิบัติ แต่จักรวาลก็ไม่อนุญาตให้เขาก้าวพ้นภัยพิบัติได้สำเร็จ เขาดูเหมือนจะขัดต่อเจตจำนงของจักรวาล ภัยพิบัติฟ้าร้องระดับ มันไม่ใช่สิ่งที่สามารถสืบเชื้อสายมาจากระนาบได้อีกต่อไปแล้ว และประกอบด้วยพลังส่วนหนึ่งของจักรวาล หากเขาต้องการจะผ่านพ้นไปเว้นแต่เขาจะมีไปถึงอาณาจักรเหนือจักรพรรดิปีศาจ เขาจะตายอย่างไร้ชีวิต สีหน้าของจิ้งจอกสวรรค์ก็มืดมนเช่นกัน ใครๆก็สังเกตเห็นได้ว่าเขากำหมัดแน่น สนับมือเป็นสีขาวและนิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย ใช่เพราะถังซานดูดซับพลังแห่งสวรรค์และโชคมากเกินไป ภัยพิบัติจากฟ้าร้องที่เขากำลังจะเผชิญกลับกลายเป็นหายนะแห่งชะตากรรมของจักรวาลด้วยพลังแห่งโชคชะตา ทันใดนั้นฟ้าแลบสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนก็หายไปจากเมฆแห่งการปล้น เหมือนกับได้ยินคำสั่งแสงไฟฟ้าทั้งหมดหายไปในทันทีโดยปราศจากแสงแห่งสายฟ้าลานบ้านของบรรพบุรุษก็มืดลงทันใด เหลือเพียงเมฆมืดที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ไม่หนีไป ใบหน้าของจิ้งจอกสวรรค์เปลี่ยนไปอย่างมาก เขาตะโกนเสียงดังและกระเป๋าหางจิ้งจอกทั้งเก้าก็ไหลออกมาทางร่างกาย และพลังแห่งโชคสีขาวก็พุ่งออกมาจากร่างกาย โดยใช้กำลังทั้งหมดของเขาจริงๆ เมื่อจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่เห็นจิ้งจอกสวรรค์เช่นนี้ เขายิ่งตกใจมากขึ้นหลังของเขาจุดไฟลุกโชนปีกฟีนิกซ์ขนาดใหญ่ของเขาก็ลุกขึ้นทันที และเขาก็บินลงจากภูเขาพร้อมกับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ไม่มีความสามารถในการต่อสู้ สายเกินไปที่จะบอกว่าเวลานั้นเร็วเกินไป วินาทีถัดมาฟ้าแลบสีทองหนาราวกับภูเขาที่ตกลงมาจากเมฆดำเหนือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ราวกับแบกรับความปรารถนาของจักรวาลทั้งมวลก็เกือบจะฟันเข้าหาดาวดวงเล็กๆภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ยอดภูเขาผลพวงขององค์การระเบิดได้ปกคลุมภูเขาศักดิ์สิทธิ์เกือบทั้งหมด แต่ที่น่าแปลกคือสายฟ้าดูเหมือนจะไม่กระทบกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ทุกอย่างบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไม่เสียหาย ดูเหมือนสายฟ้าจะผ่านภูเขาแล้วข้ามไปยังระนาบอื่น จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ไร้ชีวิตกำลังเหงื่อออกมากบนหน้าผากของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปเช็ด แต่เขาก็ยังอยู่ในใจกลางของสายฟ้าอยู่ครู่หนึ่ง หยาดเหงื่อเย็นเยียบอบนหน้าผากของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันตายทำให้โกรธ และเขาก็อดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือออกไปพยุงมัน แต่เขายังคงอยู่ในใจกลางของสายฟ้าเป็นวินาที หากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ไม่รับรู้ถึงความหายนะที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า ในเวลานี้เขาจะเข้ามาแทนที่บุคคลลึกลับคนนั้นเพื่อรับภัยพิบัติจากฟ้าร้องครั้งแรก เขาไม่มีความมั่นใจที่จะแข่งขันกับความทุกข์ยากของฟ้าร้องที่ดูเหมือนจะพังทลายลงโดยดาวทั้งหมด เขาไม่ใช่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่รู้จักความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขา บางทีผู้ชายที่บิดเบือนในคริสตัลอาจจำลองความสามารถของแมมมอธอสูรจักรพรรดิมาเทียบกับสายฟ้ากันสักครั้งหรือสองครั้ง แต่ไม่เหมือนกับเขาในสวนนรกถังซานเป็นคนที่เผชิญกับภัยพิบัติจากฟ้าร้องนี้ เมื่อภัยพิบัติจากฟ้าร้องมาถึงถังซานก็ยกเลิกการดูดซับของเขาทันที เนื่องจากภัยพิบัติได้มาถึงเขาจะพยายามหลอกลวงความลับแห่งสวรรค์ต่อไป มันเป็นแค่การขโมยระฆังเขาไม่ต้องการให้สิ่งที่เขาทำยากถูกทำลายโดยการโจรกรรม จากนั้นเขาก็นำแร่อเมทิสที่เขาได้สงวนไว้ก่อนหน้านี้ออกมา มีเพียงพลังที่เกินระดับนี้เท่านั้นที่สามารถแข่งขันกับภัยพิบัติประเภทนี้ได้ เขารู้ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาพึ่งพาคือจิตสำนึกของเทพแห่งท้องทะเลของเขา ในวินาทีต่อมาสายฟ้าสีทองพุ่งออกมาจากท้องฟ้าสีเทาของสวนนรกเพิ่งลงมา ต่างจากความทุกข์ยากของฟ้าร้องที่ระเบิดจนสุดขั้ว ความทุกข์ยากของฟ้าร้องนี้เงียบราวกับเกล็ดหิมะที่ลอยปลิว ฝุ่นที่ตกลงมาทุกสิ่งดูมีจุดหมายสวยงามและงดงาม นี่คือเสียงแห่งโชคชะตาเหรอ ถังซานคิด บทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ภัยพิบัติครั้งแรกขณะที่การโจรกรรมฟ้าร้องลดลงถังซานดูเหมือนจะหมดสติ เขาเพียงรู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกห่อด้วยน้ำอุ่น ทุกอย่างก็ผ่อนคลายเขารู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในก้อนเมฆอีกครั้ง ทุกๆอย่างอบอุ่นและสบายจนจมน้ำแต่ทุกอย่างก็หายไปความมืดการพักผ่อนดูเหมือนว่าถังซานจะกลับคืนสู่ร่างแม่ของเขา ความรู้สึกสบายนั้นทำให้จิตสำนึกของเขาคิดที่จะจมอยู่ในนี้ตลอดไป ไม่ไม่สติของเทพสมุทรมีบทบาทในขณะนี้และดูเหมือนว่าจะมีเสียงสองเสียงในสมอง คนหนึ่งหวังว่าเขาจะจมไปตลอดกาล และอีกเสียงคือจิตสำนึกของเทพสมุทรโดยหวังว่าเขาจะตื่นขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ในไม่ช้าสติของเทพสมุทรก็ได้เปรียบ กระตุ้นการทำงานของร่างกายให้ฟื้นตัวอย่างบ้าคลั่ง มัน อะไร อะไรสติของถังซานกลับคืนสู่ร่างกายในเวลาต่อมา และความเจ็บปวดรุนแรงก็แผ่ไปทั่วร่างกายของเขาในทันที ทำให้เขาร้องไห้ออกมา เขายังไม่ลืมตาแต่แก่นของจิตสำนึกแห่งจิตวิญญาณในทะเลแห่งวิญญาณได้ดูดซับพลังงานในหินอเมทิสอย่างบ้าคลั่งเพื่อฟื้นฟูตัวเอง กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของทั้งร่างกาย เมื่อลืมตาก็เห็นว่าร่างกายมีแผลเป็นอยู่แล้ว แผลเป็นกลายเป็นสีดำทุกสิ่งรอบตัวก็ยุ่งเหยิงและร่างที่แตกสลายของดอกไม้สีเย็นนับไม่ถ้วนยังคงกระเด็นไปในอากาศ มีเพียงดอกไม้สวรรค์เพียงไม่กี่ดอกเท่านั้น แทบไม่มีการบำรุงรักษาอยู่ในรูปของมัน สภาพของดอกไม้สีเย็นที่ใหญ่ที่สุดภายใต้ร่างกายนั้นดีที่สุด แผลเป็นเล็กน้อยก็หายเร็วเช่นกัน เมล็ดบัวสีทองยังคงฉายแสงค่อยๆถ่ายทอดพลังแห่งโชคให้ตัวเอง ในขณะนั้นโชคและจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ได้ปกป้องร่างกายของถังซานอย่างสมบูรณ์ ทำให้เขาไม่หายไปเหมือนดอกไม้สีเย็นเหล่านั้น แม้ว่าภัยพิบัติจากฟ้าร้องจะเป็นภัยพิบัติแห่งโชคชะตา แต่ถังซานก็มีพลังโชคระดับดาวด้วยพรโชคของจักรวาลอาจไม่สามารถบดขยี้โชคของเขาได้ แต่ในขณะนั้นเขาใกล้ตายแล้วยกเว้นทะเลแห่งวิญญาณและตราสินค้าเส้นเมริเดียนอื่นๆถูกทำลายหมดสิ้นหากไม่ใช่เพราะจิตสำนึกของเขาภัยพิบัติจากฟ้าร้องครั้งแรกก็เพียงพอแล้วที่จะสังหารเขา บนท้องฟ้าเมฆแห่งความทุกข์ยากที่ค่อยๆสลายไปรวมตัวกันอีกครั้งเจตจำนงของจักรวาลคิดว่าถังซานตายแล้ว ดังนั้นเขาจึงกำลังจะกระจายความทุกข์ยากของฟ้าร้อง แต่เขาไม่คิดว่าถังซานจะอยู่รอด ส่งผลให้เมฆการปล้นที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งรวมตัวกันอีกครั้งบนท้องฟ้าเหนือราชสำนัก คราวนี้พลังยิ่งใหญ่เป็นสองเท่าเหมือนเมื่อก่อน ดูเหมือนนะว่าเขาจะโกรธเพราะเขาล้มเหลวในการทำลายถังซานด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ถังซานจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ถังซานกระตุ้นจิ้งจอกสวรรค์อย่างไม่เต็มใจให้มองไปด้านบน เสาแห่งโชคทองคำขาวที่พุ่งสูงขึ้นแต่เดิมของเขากลายเป็นสีขาวซีดหม่นหม่นผอมจนเขาแทบจะมองไม่เห็นมันชัดเจน แต่มีเส้นไหมสีแดงเลือดที่ชัดเจนมากในนิมิตของจิ้งจอกสวรรค์และเส้นไหมนั้นเชื่อมโยงเมฆปล้นที่ว่างเปล่ากับวิญญาณสวรรค์ของเขาเอง ถังซานรู้ว่ามันเป็นความเชื่อมโยงของโชคชะตา ซึ่งหมายความว่าชะตากรรมของสายฟ้าถูกกำหนดให้มากระทบเขา ผลที่ถูกกำหนดก่อนที่มันจะเกิดขึ้น นี่คือจักรวาล ถังซานรู้ว่ามันเป็นความเชื่อมโยงของโชคชะตา ความเชื่อมโยงของโชคชะตา หมายความว่าชะตากรรมของสายฟ้าถูกกำหนดให้กับเขา ผลที่ได้ก็ถึงวาระก่อนที่มันจะเกิดขึ้น นี่เป็นเพราะจักรวาลไม่ลังเลใจที่จะฝ่าฝืนกฎแห่งเวรกรรมเพื่อลบล้างตัวเอง แม้ว่ามันจะทำให้เกิดความโกลาหลในกฎของจักรวาล ทั้งหมดนั่นไม่ลังเลเลย นี่คือหายนะที่เขากำลังจะเผชิญหรือไม่ โชคชะตาเป็นสิ่งลวงตาแต่ถังซานสัมผัสได้ถึงรูปร่างของโชคชะตา ดูเหมือนนะว่าเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ เขาต้องใช้มาตรการพิเศษบางอย่าง เมฆแห่งการโจรกรรมค่อยๆควบแน่นเพราะตอนนี้เมฆแห่งการปล้นได้หายไปแล้วและยังคงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการรวมตัวกันใหม่ถังซานมองไปที่กลุ่มเมฆอันน่าสะพรึงกลัวและถอนหายใจ หากคุณมองอย่างใกล้ชิดในขณะนี้คุณจะเห็นได้ว่าบนหน้าผากของถังซานมีสัญลักษณ์ตรีศูลเล็กๆส่องแสงสีทองระยิบระยับแอละมันเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆระบายความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวรัศมีนั้นไม่ใช่ของดาวดวงนี้แต่พุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่งพยายามต่อสู้กับสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัว แม้ว่าลมหายใจจะยังอ่อนอยู่ในขณะนี้ดวงตาของแท้งซานฉายแสงสีทองระยิบระยับและเขายังสามารถเห็นความผันผวนบางอย่างในแก่นแท้ของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาซึ่งน่าทึ่งมาก เมื่อดูเหมือนถังซานจะคิดเกี่ยวกับมันภัยพิบัติจากสายฟ้าครั้งที่สองก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆอันนี้ต่างจากอันที่แล้วมันสูญเสียโมเมนตัมอันงดงามที่ควรจะเป็นของภัยพิบัติสายฟ้าระดับสูงสุดแต่ผู้อ่อนแอดูเหมือนจะไม่มีลมหายใจ เมื่อดูเหมือนถังซานกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อ่าวที่สองก็มาถึงอย่างเงียบๆอันนี้ต่างจากอันที่แล้วมันสูญเสียโมเมนตัมอันงดงามที่ควรจะเป็นของภัยพิบัติสายฟ้าระดับสูงสุดแต่ผู้อ่อนแอดูเหมือนจะไม่มีลมหายใจเช่น เส้นผมที่พันเป็นเกลียวบางๆร่วงหล่นจากอากาศอย่างเงียบๆและคุณไม่สามารถแม้แต่จะสังเกตได้หากไม่ได้ดูอย่างระมัดระวัง แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะพบว่าในเส้นผมเส้นนั้นพลังงานที่ไม่เสถียรทำลายเวลากาลอวกาศเผยให้เห็นรอยแตกของอวกาศสีแดงเลือดและแม้แต่ความปั่นป่วนในกาลอวกาศเล็กน้อยก็สามารถมองเห็นได้ภายใน ผิวของถังซานเปลี่ยนไปอย่างมากในทันใดภัยพิบัติจากฟ้าร้องซึ่งดูเหมือนว่าบุคคลภายนอกจะไม่มีภัยคุกคามน่ากลัวราวกับนรกในสายตาของเขา เมื่อครั้งเป็นราชาเทพเจ้าเขาได้อ่านคัมภีร์ลับของเหล่าทวยเทพและเรียนรู้ว่าจักรวาลแบ่งออกเป็นสามระดับระดับบนสุดคือเทพระดับต่อไปคือระนาบและดาวเคราะห์ธรรมดา และระดับสุดท้ายคือดาวเทพที่มีอยู่ในตำนานที่เปลวไฟ ไม่มีที่สิ้นสุดตลอดกาลและผู้ที่แข็งแกร่งกว่าราชาเทพควบคุมดาวสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ทำความชั่วร้ายมากมายและไม่สามารถกลับชาติมาเกิดได้จะไปสู่ดาวเทพหลังความตายและยอมรับการพิพากษาของเทพ นี่เป็นเหมือนเมืองแห่งการสังหารที่ใหญ่กว่าหลายเท่าแต่โลกใต้พิภพและระนาบปกติไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันและนรกก็ไม่สามารถเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ปกติได้อย่างอิสระดังนั้นจึงไม่มีความโกลาหลในจักรวาล นี่เป็นเหมือนเมืองแห่งการสังหารที่ใหญ่กว่าหลายเท่าแต่โลกใต้พิภพและระนาบปกติไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันและนรกก็ไม่สามารถเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ปกติได้อย่างอิสระดังนั้นจึงไม่มีความโกลาหลในจักรวาล บทที่ เจ็ดร้อยสามสิบ และในขณะนี้ดวงตาสวรรค์ของแรดแรดของถังซานก็สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าความทุกข์ยากของฟ้าร้องดูเหมือนจะฉีกพื้นที่ออกจากกันและทำลายเขตแดนที่เปราะบางกับนรกต้องการนำเลือดและความตายมาสู่โลก นี่คือความโกรธเกรี้ยวของจักรวาลโดยใช้พลังที่ต้องห้ามที่สุดของเขาเพื่อจัดการกับถังซานแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วเขาต้องทำให้ถังซานไม่เคยเกิดใหม่ ไม่ ถังซานกรีดร้องและของเหลวเพลิงสวรรค์เจ็ดสีก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา และของเหลวโลหะก็ดูเหมือนจะมีชีวิตและกลายเป็นค้อนยักษ์ ถังซานกระโดดขึ้นไปสูงร้อยเมตรในการก้าวกระโดด กระโจนเข้าหาความทุกข์ยากในอากาศ เขารู้ว่าถ้าเขาไม่สามารถหยุดภัยพิบัติจากฟ้าร้องนี้ได้ มันจะไม่ง่ายเหมือนความล้มเหลวของเขาเองในการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ แต่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความโกลาหลในจักรวาล นรกนับไม่ถ้วนจะลงมายังโลกและเลือดและความตายจะกระจายไปทั่วจักรวาลทุกมุมโลกจะกลายเป็นไฟชำระ ค้อนไฟบนท้องฟ้าหลากสีสันพุ่งออกมาอย่างงดงามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เส้นสีทองและสีแดงที่เหมือนลาวาเริ่มปรากฏบนพื้นผิวของหัวค้อนและเกิดประกายไฟสีทองออกมา ดูเหมือนว่าจะย้อนเวลากลับไปตอนที่มันยังอยู่ในดาว ปล่อยแสงและความร้อนเปลวไฟและความร้อนออกมาตลอดเวลา ค้อนเพลิงสวรรค์เจ็ดสีเริ่มหายใจอย่างมีชีวิตชีวาภายใต้การฉีดเลือดของถังซาน ถ่ายทอดความรู้สึกอบอุ่นและร้อนแรงไปยังถังซาน ราวกับจะพูดว่า นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะปกป้องคุณ อาจารย์ฉันขอโทษ ค้อนเพลิงสวรรค์เจ็ดสีเผาไม่ด้วยเปลวเพลิงที่ไม่มีใครเทียบได้และพบกับความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้องจากนรก ความทุกข์ยากของฟ้าร้องบิดเบี้ยวราวกับมีชีวิต ราวกับว่ามันต้องการเปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลีกเลี่ยงค้อนที่ลุกโชน บนถังซานเขาถูกดึงโดยหัวค้อนและในที่สุดก็ตีรูปแบบที่ตระการตาที่สุดบนค้อนอย่างแม่นยำ จู่ๆสีของเลือดก็กระจายไปทั่วตัวค้อนถังซานรีบปล่อยค้อนสกายไฟเจ็ดสีในมือของเขาในขณะนั้นดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์หวนคิดถึงอดีตของค้อน แต่ในวินาทีต่อมาค้อนทั้งอันก็เปิดออกเพียงพอที่จะทนได้ ค้อนอุณหภูมิสูงระดับดาวตกลงมาภายใต้ความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้องเช่นนี้ มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของถังซานมานานแล้ว และในช่วงเวลาแห่งการแยกจากกัน หัวใจก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้า แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่จบมหันตภัยทันเดอร์รีบวิ่งออกจากระยะการระเบิดของค้อนอย่างบ้าคลั่ง อ่อนกำลังไปกว่าครึ่งแล้วแต่ก็ยังรีบพุ่งเข้าหาถังซานอย่างไม่เต็มใจ ถังซานไม่ได้ซ่อนเขาซ่อนไม่ได้ภัยพิบัติแห่งโชคชะตาจะปกปิดได้ง่ายเพียงใด สายฟ้าตีถังซานอย่างฉับพลันแอละมันเป็นความเจ็บปวดเฉียบพลันที่เกือบจะหายไปและเลือดที่น่าสะพรึงกลัวก็ไหลลงสู่ทะเลจิตวิญญาณของถังซานในทันทีและชะล้างทะเลแห่งวิญญาณในทันที ในทุกซอกทุกมุมเลือดเพิ่มขึ้นโจมตีแก่นจิตวิญญาณของเขาต้องการดูดซับแก่นวิญญาณของเขาอย่างสมบูรณ์ ต้มตุ๋นต้มตุ๋นแม้แต่ลูกของคุณก็ยังต้องการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติระดับนี้ เมื่อฉันกำจัดทะเลวิญญาณของคุณ ร่างกายของคุณจะเป็นของฉันเพื่อที่ฉันจะได้ควบคุมคุกและมหาราชก็สามารถมาสู่โลกได้ คุณอยู่เหนือความคาดหมายของฉันเสียสละตัวเองเพื่อเธอพยายามแลกความตายเพื่อชีวิตฉันอยากจะเห็นอะไรอีกที่คุณสามารถทำได้เพื่อป้องกันไม่ให้วันพิพากษาโลกมาถึงแบบนี้ ทันใดนั้นเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นในทะเลจิตวิญญาณของถังซานทุกพยางค์มีออร่าเลือดไหลออกมาทำให้มันน่าขนลุก หลังจากเสียงหัวเราะน้ำทะเลสีเลือดเริ่มส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อแก่นแท้จิตวิญญาณของถังซานแม้ว่าระดับของจิตสำนึกของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลจะสูงแต่เนื่องจากขาดความเข้มข้นของพลังงาน ทะเลจิตวิญญาณที่กว้างใหญ่แต่เดิมได้กลายเป็นอุปสรรคสำหรับถังซานแสงเลือดปกคลุมทะเลและคลื่นสีเลือดของจางสูงกระทบแก่แกนทองของจิตสำนึกอยากจะกลืนกินมันให้หมด ถังซานตกลงไปที่ใจกลางของสวนสวรรค์ด้วยใบหน้าเปื้อนเลือดใบหน้าของเขาดูเหมือนจะมีเลือดไหลหยด สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือใช้ประสาทสัมผัสทางวิญญาณเพื่อระดมเส้นเลือดทั้งหมดของเขาปกป้องเส้นเมริเดียนของร่างกายทั้งหมดและป้องกันแสงเลือดจากการบุกรุกร่างกายของเขาแต่พลังของเลือดไม่สามารถเจาะทะเลของวิญญาณและทุกสิ่งที่นั่นสามารถพึ่งพาเขาได้เท่านั้น